เดินมาด้วย เดินไปเรื่อย ครับ สวัสดีครับ พบกับพ่อดินแม่นิด Channel
ตัว V ค่ะ ก็การันตีเหมือนกันว่าวางดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอนได้เลย
กันน้ำได้ด้วยนะครับตัวนี้ ครับพบกับพ่อดินแม่นิด Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พ่อดินแม่นิดอยู่ข้างหลังนะครับ จะเป็นร้านมือถือนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อ่าข้างหลังครับโลตัส หนองจอกนะครับ วันนี้พ่อดินแม่นิดจะพากันมาทำอะไรนะครับ อ่าผู้ชมเห็นไหมครับว่า ข้างหลังพ่อดินกับแม่นิดเป็นร้านมือถือ วันนี้เราจะมาชมมือถือกันนะครับ เราจะไปดูว่า มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับเผื่อเราอยากจะได้นะครับ ที่เขาบอกว่าบัตรประชาชน ใบเดียวก็ผ่อนได้ วันนี้พ่อดินจะมาสอบถามดูว่ามันผ่อนได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ไปเลย let's go ครับผม ไป ไป ครับ โปรโมชั่นนะครับ Oppo บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้นะครับ จะผ่อนได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ เราจะต้องมาสอบถามดูนะครับ จะมาลองดูว่าผ่อนได้ไหม
อ่า ใช่ตอนนี้จะมีการันตีวางดาวเริ่มต้นที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีตัวไหนรุ่นใหม่ออกมาบ้างครับเนี่ย
อ่าถ้าตัวใหม่ของตัว Oppo จะเป็นตัว Reno ค่ะ ก็จะมี Reno สิบสอง สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง X ค่ะ
ต่างกันยังไงครับตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้
มันมีราคาอยู่สองราคา
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวนะ เริ่มเริ่มต้นคือจะเป็นตัว X นะคะ สิบสอง X นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอเล็ก ถ้าเป็นตัว สิบสอง Reno สิบสอง นี่คือจะเป็นหน้าจอโค้งแล้วแล้วก็ตัวตัว Pro ก็จะเป็นหน้าจอกลม ก็จะต่างกันกันที่แรมกับราคา
แรมเนาะ
ใช่
พวกกล้องพวกอะไรนี่ก็เท่ากัน
อ่าจะตัวตัว Pro จะนี่สุดอ่าจะเป็นระบบของ เอ ไอ ค่ะ
ครับผมขอขอเดินชมเรื่อยๆเนาะครับ
ได้ค่ะ vivo ก็มีนะ
ครับผมอ่าครับ
vivo ด้านนี้แล้วก็จะเป็น Realme
vivo มีตัวใหม่มาไหมครับ
อ่า ตอนนี้ที่ตอนนี้กำลังเปิดจองอยู่ค่ะ เป็นตัว V เนี่ยค่ะสี่สิบ
อ๋อ
ใช่ ตัวใหม่เลยค่ะ เปิดจองเริ่มต้นที่ห้าร้อยก็คือถ้าเผื่อเปิดจองวันนี้จะรับสินค้าได้ตั้งแต่วันที่สามสิบ
โอ้
สามเอ็ดแล้วก็วันวันที่หนึ่งค่ะสามวัน ในในเนี่ยค่ะ ระยะเปิดจองคือลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เปิดจองจะได้เป็นตัวหูฟังค่ะ แล้วก็เซ็ต box ซีรีส์ของตัวสี่สิบ
ครับ
อืมแต่ถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้ไม่ได้เปิดจองจะจะไม่ได้ไอ้ตัวหูฟัง
อ๋อ
อ่ะก็คือตอนนี้ยังรับเปิดจองอยู่ค่ะ
เปิดจองเปิดจองนี่ผ่อนได้ไหมครับเนี่ย
จะ ผ่อนได้ค่ะ เป็นสินเชื่อของ เอส จี เหมือนกัน อ่า ลูกค้าก็ก็สามารถเช็คได้ว่าว่าเราจะวางดาวเท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็ก็เปิดจองไว้ก่อนห้าร้อยแล้วก็วันที่มารับเครื่อง
แต่ว่า แต่ว่าบัตรประชาชนผ่อนผ่อนผ่อนได้ไหมไม่ได้ตัว
ก็นั่นแหละค่ะ
อันเดียวกัน
ใช่ค่ะ ก็คือทีนี้ก็คือเอาบัตรเนี้ยประชาชนลูกค้ามายื่นยื่นในสินเชื่อของทาง เอส จี นี้ก็ก็จะดูว่าว่าลูกค้าจะได้วางดาวเท่าไหร่แต่อันนี้เขาก็เขาก็การันตีเหมือนกันว่าวางดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เริ่มต้น
อ๋อครับจับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะตัวนี้
ครับ Oppo วี สี่สิบ
ค่ะตัวใหม่แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเทา
ตัวนี้เป็นธรรมดาหรือว่าโปร
ตัวโปรค่ะ
โปรเนาะ
กันสั่นนิ่งด้วยนะคะตัวนี้เป็นกันสั่น โอ ไอ เอส ค่ะ
กันน้ำเล่นในน้ำได้เลย
เป็นไงครับสวย กันน้ำได้ด้วยนะครับตัวเนี้ย สวยงามมากเลย
ลองแนะนำกล่องดู
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตถ่าย
ได้
คลิปด้วยนะครับเนาะ
ได้
ก็อยากจะมาดูมือถือ นะครับว่าบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้ไหมเหมือนกับติดป้ายไว้
อ่า
ก็เราอยากจะมาเช็คดู
ได้
จริงๆก็รอรุ่นนี้อยู่
สี่สิบใช่ไหมขายดีพี่
ครับ
ได้จะเป็นใช้เลยเลนที่อ่าแบรนด์ระดับโลกเขาใช้กัน
ใช่ใช่
ลองเช็คไหมอยากลอง
ก็ ก็ลองเช็คบัตรประชาชนก่อนเนาะได้ไหมครับถ้าได้แล้วผมก็จะ
ได้
ทำการจองไว้เลยหรือยังไง
ต้อง
นะครับบัตรประชาชนใบเดียวจะลองเช็คดูนะครับว่า จะได้ไหมครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ของคุณน้าคุณอาชีพอะไรจ๊ะ ธุรกิจส่วนตัวไหม
เป็นพนักงานครับพนักงานบริษัท
หนูขออนุญาตถ่ายรูปยืนยันตัวตนนะจ๊ะ เบอร์มือถือค่ะ
ศูนย์แปดสอง
จ้ะ
ห้าสามหก สองห้าเก้าหก
แต่มันจะมี โอ ที พี เข้าไปนะลูกค้าดูสัญญาณ เอส เอ็ม เอส มีไหม
กำลังถ่ายอยู่
เข้าไปเลย
ก็ stop ก่อนก็ได้ อ่าครับผมสรุปแล้ว ผมยื่นไปเมื่อกี้เนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยจะเป็นแบบนี้
ผ่านเรียบร้อยผมจะจองไว้ก่อนนะครับ
ลูกค้าจะได้ดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะดาว
อ๋อครับผม
สี่สิบ หรือ สามสิบแล้วก็ในกรณีผ่อนเนี่ยที่เลือกได้
ครับก็ โอ้เยี่ยมเลยครับ
อ่าอยากผ่อนน้อยผ่อนสบายก็เลือกได้เลย
ก็จะมี
อ่าอันนี้ตัวใหม่ล่าสุด
มีตัวใหม่นะครับก็จะมีกี่สีครับเนี่ย
ตัวใหม่จะมีทั้งหมดสาม
สามสีจ้ะ
สามสีตัวนี้ตัวนี้มาใหม่เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะสามสามสีนี้เลยจ้ะ
สาม
ตัวไหนสวยกว่ากัน
นะแต่สองสีนี้ก็จะจองดีหน่อย แต่ว่าแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ อืม
แต่ว่าสีเนี้ยเขาจะเอาจะออกเงา
ม่วงก็สวย ใช่อันนี้จะเป็นด้าน
จะจะจะไม่เหมือนสองสีนี้
อ๋อ
สีพีชสีแล้วก็สี purple แล้วก็สี silver
สีสีไหนสวยสวยอ่าเข้ามาใกล้ๆ
อะไรก็ได้เลย
อ่าสีไหนสวยสามสี สีนี้ป่ะแปลกๆ
เลือกไม่ถูก
เรื่องไม่ถูกม่วงก็สวย
อ่าสีนี้แปลก
<laughs> เลือกไม่ถูก
เรื่องไม่ถูกเลย
ๆอ่า โอเค
อ่า
สวยทุกสีเลย
เดี๋ยวผมขอรีวิวรอบๆก่อนก็แล้วกันนะครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
จะได้ฝากชื่อร้านตรงไหนครับเนี่ย
อ่าด้านบนเลยพี่
อ่าคิงคองโฟนจ้าด้านหน้าได้เลยเห็นไหม
ครับกล้องมานะครับกล้องมา ครับฝากชื่อร้านนะครับเนี่ยตอนนี้
อืม
คิงคิงคอง
อะไรนะ
ห้อง
โฟน
คิง
โฟน
ค่ะ
คองโฟนนะครับสาขาหนองจอกนะครับโลตัสนะครับ
คิงคองโฟน
มีโทรศัพท์มากมายนะครับ
ยี่ห้อเลย
ครบครันทุกรุ่นเลยนะคะ
อ่ามาที่กล้องมานี่ก็ได้นะ
เอ
มาดูโทรศัพท์ มีมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรียวมีค่ะ
เรียวมีนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่วันนี้ผมตั้งใจที่จะมาดู vivo นะครับ
วีสี่สี่
ทีนี้ก็จะได้ พามาชม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ซัมซุงซัมซุงนะครับ
ซัมซุงจ้า
สวยไปหมดเลย
ซัมซุงก็จะมีตัวใหม่ด้วยนะเป็นตัวสี
ครับ
มีเสี่ยวมี่ด้วยนะครับพี่
ไอโฟนครับ
ใช่เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่ก็จะมีทั้งเป็นแถบแล้วก็เป็นนาฬิกาด้วยสมาร์ทวอท
อ๋อ
อืม
ตัวนี้ เป็น ขายเป็นเซ็ตใช่ไหมครับหรือยังไง
อ่าไม่ค่ะขายแยกค่ะ
ขายแยกเนาะ
ใช่
อ๋อ สวยสวย
ใช่ผ่อนผ่านบัตรประชาชนได้หมดเลยนะคะทุกแบรนด์เลยลองเช็ค
ค่ะ
ประชาชน
เช็คดูได้เลย
ทั้งหมดนี้จะผ่อนบัตรประชาชนได้หมด
ผ่อนได้หมดเลยใช่
ใช่ค่ะได้หมดทุกรุ่นเลยค่ะทางร้านเลย
นะครับ โอ้ เยี่ยมเลยนะครับ
แต่ละแบงก์ก็จะเป็นเรทผ่อนไม่เหมือนกันแบบนี้
นะครับ ครับ ดูตารางนะครับ
อืม
ตารางการผ่อนนะครับ
ทำไมมันเบลอตัวเองมันเบลอเบลอ
บัตรบัตร โฟกัสโฟกัสพยายามดึงโฟกัสบัตรประชาชนใบเดียวผ่อนได้นะครับ
อ๋อ
วันนี้ผมได้มา
อืม
ใช้บัตรเครดิตประชาชน
มืดอ่ะ
นะครับ ใบเดียวผ่อนได้นะครับ นะครับผ่อนได้
อืม
เดี๋ยวผมจะไปจองนะครับไปจองจองสีเลย
จอง
ใช่
<laughs> จองสีจองสี
เลือกสีได้ยังเอ่ย
จะเป็นสามสิบ
มาตรงนี้ตรงที่เดิมนะครับ จะมีอยู่สามสี แต่จริงๆก็ก็มีในใจแล้วล่ะ
Silver
ม่วง
สีม่วง
อืม
สีม่วง
อืมสีม่วง
สวย
นะครับ
สวย
ใช่
จ้ะ
นะครับก็คงจะต้องจองสีม่วง
มืด
นะครับ
จะนอนเนอร์ดึงออก
นั่นแหละเห็นชัดแล้ว
สี นะครับ สวยเลยนะครับ
สีม่วงอะสวยแล้ว
ผมว่าน่าจะสีนี้นะครับ
สีม่วงก็ได้
อ่าจองสีม่วงก็แล้วกัน
สีม่วง
สีม่วงสวย
สี ได้
อ่า
อืม
ลองสีนี้เนาะเดี๋ยวหนูขอรับบัตรประชาชนอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
ครับผม ประชาชนอีกหนึ่งรอบ
จองด้านในนะจ๊ะ ครับเดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งด้านในได้เลยค่ะ
ครับผม มาครับมาข้างในเลย
จะนั่งได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวทางร้านที่จอง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
กำลังทำการจองนะครับ
สี่สิบสีม่วง
ตอนนี้พอดีมาทำการจองเรียบร้อยนะครับสี่สิบ นะครับ ห้าจี เป็น ห้าจี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็น ห้าจี
อ่าห้าจี ครับผม
สีม่วงนะจ๊ะ สวย
มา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  อ่าเป็นไงครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัวตัวอย่างนะครับเป็นตัว
สวย
demo นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับ
เรารอใบจองสักครู่นะครับ
ครับตัวนี้กล้องหน้ากล้องหน้าก็ห้าสิบล้านใช่ไหม
กล้องหน้าห้าสิบล้านแล้วก็กล้องหลังได้ห้าสิบล้านทุกเลนส์เลยเป็นเลนส์ไซส์ทุกเลนส์ครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถกันน้ำได้ด้วยเมตรครึ่ง สามสิบนาทีคุณลูกค้าเซ็นสำเนาถูกต้องให้หนูหน่อยนะแล้วก็เขียนว่าใช้ในการจองมือถือเท่านั้นนะครับ
สำเนา ตรงนี้นะ
ใช่ครับ งั้นขออนุญาตขีดค่าไว้ตรงนี้นะเบอร์คุณพี่เบอร์อะไรจ๊ะ
ศูนย์แปดสองห้าสาม
สี่สิบลดลงให้อีกเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์วันที่มารับเครื่องครับผมเดี๋ยวเราไปจองสักครู่นะผม
โอโอเคครับ
ขออนุญาตรับเงินจอง ขอถ่ายรูปแล้วก็หนูขอลงโปรโมทในเพจนั้นให้
ได้ได้
ในหนูจะเป็นเพจ
อ่านะครับ
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
ครับผมสุดท้ายนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับของพ่อดินนะครับ ประจองตัว vivo สี่สิบ ห้าจี นะครับ เป็นอันว่าผ่านเรียบร้อยนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับกับพี่เขานะครับอ่าผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
อืมสั่งเรียบร้อย
ยังไงก็ขอฝากช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับวันนี้ได้มารีวิวทำการจองโทรศัพท์มือถือด้วยบัตรประชาชนใบเดียว อ่าให้ดูนะครับว่าทำได้จริงนะครับครั้งเดียวผ่านเลยนะครับ อ่า
ไม่ต้องใช้ statement ด้วยพี่ไม่ต้องยุ่งยาก
ครับไม่ต้องใช้เศษ statement นะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับฝากติดตามช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับวันนี้สวัสดีครับ
อ่า
ขอลาไปก่อนนะครับอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
อันนี้ให้ลูกค้าเก็บได้เลยนะวันที่มารับเครื่องเนี่ยหนูจะโทรหาล่วงหน้าหนึ่งวันก็คือวันที่สามสิบเนาะหนูจะโทรหาวันที่ยี่สิบเก้าพี่ก็เอาใบนี้มาด้วย
อืม อ่า ก็คือจะมา จะมาตอนเย็นก็ได้เนาะ
ตอนไหนก็ได้ใช่ลูกค้าจะสะดวก
ได้แล้วว่าอันนี้พี่พี่จะมีภาคต่อไหมล่ะเพราะว่าอันเนี้ย